วันนี้ผมจะเอารถบังคับราคาถูกมา vs กับรถบังคับราคาถูกเหมือนกัน และ2คันนี้มันเป็นรถบิ๊กฟุตว้าว ในงบราคาไม่เกิน2ใบแดง หรืออาจจะเกินนิดหน่อย แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าคันไหนจะแรงกว่า โอเค ก่อนที่จะไป vs เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อน มาเริ่มจากรถบิ๊กฟุตลายไฟ คันนี้รองรับแบต 3.7 ชุดหน้าบังคับเลี้ยวด้วยมอเตอร์ แล้วก็มีโช้คสปริง 4 ตัวนะทุกคนนี่ ว้าว มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะนิ่มไหม อ่ะลองหน่อย ส่วนตัวผมคิดว่าราคานี้แล้วก็เป็นแบบสปริงแบบนี้นะ ผมว่าก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ค่อยจะหนึบเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นราคาถูกนั่นเองฮะ ซึ่งมันเป็นแบบไม่ใช่ซับโช้คนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบสปริงเห็นปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้คุณเช็ดหน่อย โอเค ด้านในก็ประมาณนี้แล้วนะทุกคน นี่ โอ้ มองตรงนี้ก็เห็นแผงวงจรเลยอะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์เขียนขึ้นไว้ด้วยทุกคนนี่ ตัวจับ body ก็เป็นแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็สามารถใส่กิ๊บแบบนี้ได้ ปุ๊บ นี่ มี4ตัวนะจ๊ะ ส่วนด้านหลังนี่เหมือนจะเป็น2ตอนนะทุกคน เนี่ย มันเป็นแบบ body 2ตอนนะฮะ ส่วนด้านหน้านี่จะเป็นเฟรมนะทุกคน นี่ต่อออกมานี่เลย แล้วรู้สึกว่ามันจะมีเสียงด้วยว่ะก็แก๊กก็แก๊ก อ๋อ น่าจะเป็นเสียงโช้คนะฮะ ประมาณนี้เลย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะแรงไหม นี่ใส่แบต 3.7 เข้าไป ว้าว เหมือนจะกดเป็นยก กดเป็นยกเลยนะเนี่ย ลองดิ โอ้ ไม่ได้ออกปูนปลาอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็แบบใช้ได้อยู่ วู้ ว้าวตอนนี้ก็เป็นขับ2นะทุกคนนี่ขับ2ขับเคลื่อนได้ล้อหลังล้อหน้าก็เป็นบังคับเลี้ยวเฉยๆประมาณนี้แล้วกันมาดูคันที่2กัน นี่คันที่2ของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนเหมือนรถอะไรนะของอีลอน มัสก์อีลอน มัสก์อะทุกคนผมก็ลืมเหมือนกันว่ามันชื่ออะไรโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยทุกคนล้ออาจจะเล็กกว่าคันเมื่อกี้นะครับนี่ว้าวเป็นยางลุยป่าไปออฟโรดออฟโรดนี่มากับสีเขียวอะทุกคนนี่โคตรสวยเลยอะเหมือน zebra เหมือนมารายวิธีการเปิด body ก็คือสามารถยกออกมาได้เลยแบบนี้นะ ปึ๊บโว้วแล้วก็มีสายไฟตรงนี้ด้วยเพราะนี่มีไฟตรงนี้สปอตไลท์ครับนี่ด้านในก็เป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่เป็น2ตอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้จะไม่แยกแบบจ๋าออกมาเลย ตรงนี้จะมีโช้คซับไว้ด้วยเนี่ยโช้ค1ตัวเป็นโช้คสปริงนะครับ นี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูความนิ่มกันว่ามันจะนิ่มไหมดู โอ้ เฮิบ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  มันก็คล้ายๆกันเลยนะฮะมันเป็นซับด้วยสปริงนะครับมันจะไม่เหมือนซับโชคแบบพวกโชคน้ำมันนะครับโอเคประมาณนี้ส่วนตัวล็อกก็จะไม่มีกิฟนะครับจะสังเกตได้ว่าสีตัวนี้ไม่มีกิฟสักตัวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาใส่ก็ประกบเข้าแบบนี้แล้วก็กดเข้า ข้างหลังก็กดเหมือนกัน แบบนี้เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะแรงไหมใส่ฐานเข้าไปครับ 3.7 เหมือนกันซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้รู้สึกว่ารีโมทมันจะนิ่มกว่าตัวที่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวลอง คันนี้ก็ขับ2เหมือนกัน ลองดิ และความพิเศษของตัวนี้ก็คือมันมีเทอร์โบครับทุกคนว้าวเพียงแค่คุณกดปุ่มตัวนี้ตึ๊ดดู โอ้ โคตรแรงอ่ะลอง ดูดิ โอเคตอนนี้ผมก็อยากจะรู้แล้วว่า2คันนี้คันไหนจะแรงกว่ากันมาทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับทุกคนในการทดสอบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแข่งกันนะครับว่าคันไหนเนี่ยจะเข้าเส้นก่อนกันนะครับระยะทางก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนล็อกหนึ่งนะฮะล็อกหนึ่งแต่ว่าคันนี้มันจะได้เปรียบแล้วเพราะว่ามันมีเทอร์โบเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะติดกล้อง GoPro เข้ากับคันสีเขียวแล้วกันนะทุกคนนะเพื่อที่จะไม่เอาเปรียบจนเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าคันไหนจะแรงกว่ากันไป let's go พร้อม3 2 1 let's go เฮ้ย เอาอะไรนะ3 2 1 let's go 3 2 1 let's go 3 2 1 let's go อะไร2 1 let's go อุ้ย อะไรอ่ะ
มันหนักกล้องค่ะ
เหรอ3 2 1 let's go เป็นหมื่นเลยนั่นน่ะ อุ้ยอุ้ย 3 2 1 let's go ไปก่อนเลยเอาไป บทสรุปก็น่าจะรู้เลยนะทุกคนว่าคันไหนแรงกว่ากันนะครับสรุปว่าคันสีเขียวเนี่ยได้เปรียบกว่าครับเพราะว่ามันมีเทอร์โบด้วยนะหรือว่าเป็น2เกียร์นั่นเองโอเคการทดสอบต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาชักเขย่อกันดีกว่าทุกคน มาดูกันว่าคันไหนจะชนะโอเคพร้อมครับ3 2 1 let's go โอ้ อุ้ยเนียนตึ๊บเลยว่ะเฮ้ยนี่กดแล้วนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยบาย ไม่ไปแล้วเอาทำไมคันนี้แปลกๆเอา อ้าว3 2 1 let's go
ยังไง
อืดเลยเนี่ยกดสุดเลยเนี่ย กดสุดเลยเนี่ยโอ้โหไม่ขยับเลยว่ะ โอ้มันไม่ขยับเลย โอ้โหดึงกันไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อย นี่ดิ
เฮ้ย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  เฮ้ย อึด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  เรียบร้อย ไปเลย น้องเขียวก็น่าจะแบตหมดทุกคนแต่ว่าแรงกว่าให้เน้นเห็นเลยโอเคถ้าใครอยากได้ก็สามารถจัดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะนี่ เฟียวๆมี2เกียร์ ไปจัดกันได้